น้องนุ่น หรือว่าน้อง เนตรชนกนะ กราบขอรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที พบกับ น้องนุ่นหรือน้องเนตรชนกเพชรวิเชียรรับบทเป็นลูกสาวของกำนันก้อง เหตุการณ์ในท้องเรื่องตำนานรักทุ่งสาลีเป็นไปอย่างไร ติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ขอ เอ่ยสำเนา ลูกสาวกำนัน ชื่อพกา นั้นคนมี ความสุขเพราะ สกุลมังปี ลูกสาวดีกรี คนเก่ง ฉันเป็นผู้ดี มีระดับ ฉันชอบเข้าผับ ฟังเพลง รับบทพกาค่ะพกาน่ะเป็นลูกสาวของคุณพ่อ คุณพ่อเนี่ยนะไปแถวย่านบ้านไหนใครไม่รู้จักถือว่าเชยมากเลยค่ะเพราะว่าพ่อพกาเนี่ยเป็นถึงกำนัน ก้องเกรียงไกร เอ่ยชื่อนี้นะทุกคนต้องหวาดกลัวค่ะเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่มีหน้ามีตาและอีกอย่างฐานะทางบ้านของพกาเนี่ยไม่ว่าอยากได้อะไรนะคะคุณพ่อเนี่ยหามาให้ทุกสิ่งอย่าง คุณพ่อเนี่ยมีน้องชายชื่อว่าอภอยอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละค่ะเดินไปมาหาสู่กันทุกวันแต่จริงๆแล้วเนี่ยในใจของพกาเนี่ยแอบรักลูกชายของอภอยแต่จะทำยังไงได้ล่ะคะพี่เราไทยเนี่ยก็เปรียบกันได้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันทั้งนั้นอีกอย่างนะ
มาแล้วครับตอนนี้ถูกแล้ว
จะไปบอกความในใจเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันก็พูดไม่ได้อะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย อย่างนั้นเราก็น่าเกลียดใช่ไหม
แอบรักคุณประกาลูกสาวของกำนันก้อง วันนี้มีโอกาสและกำนันก้องมาอยู่ใน จะมาบอกรักคุณประกาเขา สวัสดีครับผมคุณประกา
โอ้โห ไอพี่แก้วแหม อุ๊ยนี่แหม เสยด้วยปากอะแหมนี่ไม่ต้องถึงขนาดกับแหม ไหว้อะไรขนาด
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงฉัน
เนี่ยรู้ว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆเห็นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆฮะ
ได้ยินเรียกเบลด้วย
สองคนสองคน
สองคน
สองคนผัวเมียเรา
โอ๊ย เนี่ยพูดจัง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาก็รู้หมดนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับไหลมาเทมาครับไหลมาเทมาครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับขอเวลาสักครู่นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ หายสบายใจจริงๆเชียร์ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณแม่มากครับ ครับผมแม่อย่าสั่นครับแม่อย่าสั่น จะติดไม่ได้ ขอบคุณครับ
เร็วๆเข้าเถอะ
มึงจะมาเลขอะไรเราเงินทองเนี่ย เงินสะพัดวันเนี้ย
นี่มาหาฉันอีกแล้วมีธุระอะไรเนี่ย
มีเรื่องมาบอก
มีเรื่องมาบอกนี่ไอ้เจ้าแก้วฉันจะบอกอะไรให้เลยนะแกมาหาฉันทุกวันเลยมีแต่เรื่องเดิมๆแกจะเอาคนโน้นคนนี้มานินทาให้ฉันฟังเนี่ยมันไม่ได้หรอกนะฉันไม่ชอบ
ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเล่าวันนี้เป็นเรื่องภายในบ้านเรานี่แหละ
เรื่องภายในบ้านด้วย
เรื่องภายในบ้านเรา
เรื่องอะไรอ่ะ
เอ้าแต่ถ้าเกิดว่าผมบอกคุณปากกาไปเนี่ยคุณต้องเห็นใจในความรักของผมไม่แก้วนะครับ
ก็ได้ถือซะว่ามาหาทุกวันนะความพยายามเยอะเดี๋ยวรับพิจารณาสักคนเนี่ยแต่บอกก่อนนะ เรื่องอะไร
เรื่องของพ่อคุณนี่แหละ
เรื่องพ่อ
กำนันก้องอ่ะ
ทำไมอะพ่อเป็นอะไร
พ่อคุณเนี่ย ใช้ให้ผมมาไปจ้างมือปืนสายโย
ไปจ้างทำไมอะพี่
ไปจ้างมือปืนสายโยไปดักฆ่าอภอยไง
ฮะ
ดักฆ่าอภอย
นี่ไอ้พี่แก้วแกพูดอะไรของแกดิฮะอภอยเนี่ยเป็นน้องชายพ่อนี่พ่อจะไปฆ่าพลอยเรื่องอะไรเล่า
ทำไมอ่ะ ก็คนใจหมาอย่างพ่อคุณนะทำได้ทุกอย่างแหละจ้างให้ผมไปหามือปืนสายโยไปดักฆ่าอภอยเพราะว่าไม่พอใจที่อภอยมารวยแข่งแต่คุณเชื่อไหมฆ่าอภอยไม่ได้แต่ว่าตัดแขนอภอยขาดและทำโฉนดที่นาสัญญาปลอมขึ้นมาใหม่เอานิ้วที่ขาดเนี่ยแปะโป้งที่โฉนดยึดที่ไร่ที่นาของอภอยตอนนี้อภอยไม่มีบ้านอยู่ต้องไปอาศัยอยู่วัดแล้ว
ไปอยู่วัดแล้ว
จริงๆพ่อคุณน่ะเลวมาก
โอ้โห
เป็นผมผมไม่เกิดหรอกพ่ออย่างเงี้ย
สร้างความเสียใจให้กับลูกสาว
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อรู้ความจริงใจแก้วมาแล้วครับกำนัน
จริงๆเลว
แกโกหก ฉันนะ
ไม่โกหกหรอกถาม
อ้าว ปากกาลูก
คุณพ่อนี่ไม่ต้องเลยมาแล้วเหรอทำไมฮะทำไมคุณพ่อทำตัวแบบนี้พกานี่อับอายมากเลยนะก็เลยพี่แก้วมาบอกเนี่ยฮะทำไมอภอยไปทำอะไรให้พ่อนักหนาพ่อถึงต้องฆ่าแกกันแบบนี้พ่อรู้หรือเปล่าว่าพ่อเนี่ยเป็นน้อง
อะไร
กา
ชายของพ่อเราไปมาหาสู่กันทุกวันทำไมพ่อชั่วพ่อเลวแบบนี้ชั่วจริงแล้วจะ
พอบอกให้หยุด หยุด
เอ้า
โอ้
โอ้ยชาติชั่วตบลูกตัวเองเลย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บนี่บอกไว้เลยนะพกาเนี่ยนะไม่ได้เจ็บที่พ่อตบหรอกแต่พกาเนี่ยเจ็บใจมากกว่าคุณพ่อทำตัวแบบนี้รู้เปล่าว่าถ้าหากว่าใครรู้นะคุณพ่อเป็นคนที่ชั่วเป็นคนที่เลวมากๆเลยนี่สาบานเลยนะชาติไหนถึงชาตินะพกาเราจะไม่ขอเป็นลูกคุณพ่ออีกเราจะไม่เจอกันอีกต่อไปพกาเกลียดคุณพ่อไอ้พ่อชิบหาย
พ่อ
ไอ้บอยนี่ไป เกินแม่งเลย
มึงมาเล่าอะไรให้ลูกกูฟัง
ใครเล่า
มึงอะ
ไม่ได้เล่า
ไม่ได้เล่าแล้วมันรู้ได้ยังไง
แค่บอกเฉยๆ
มึงนี่มันเลี้ยงไม่เชื่อง
ทำไมเล่า
กูเลี้ยงมึงไว้ไม่ได้แล้วไอ้แก้ว
อ้าว
ออกมาจากบ้านกูกูไล่มึงออก
กำไรแกไล่ใคร
ไล่มึง
ไล่ผมแล้วผมไม่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนก็ไม่มึง
เรื่องกูกูอยู่กับมึงนี่แหละ
ไอ้หน้าด้าน
เป็นใค รมาไล่ผม
กูเป็นเจ้านายมึงไงมึงเนี่ยเลี้ยงไม่เชื่องแล้ว
ทำไม
นำความในมาให้คนอื่นคนนอกเขารู้ฮะ
หรือไง
ออกไป
มึงบ้าปะเนี่ยเจ้าของบ้านมาไล่ผัวใส่เนี่ยมึงบ้าเปล่าไอ้หน้าด้าน
กูไล่มึงออกไป
อันแน่มาผลักมึงผลักใคร
ทำไมล่ะ
มึงผลักใคร
ทำไมล่ะ
ที่ใครเปลี่ยนที่ผลักบ้างก็ได้
มึงทำไมอ่ะ
มึงไล่กูเหรอ
ไปเลย
มึงเอาเงินกูมาเลย
เงินอะไร
เงินค่าจ้างกู1,000อะ
ค่าจ้างอะไร
อะไร
ใครเรียก
อุ้ย โอ้ยเอาตังค์เอา
ช่วยรับรางวัลด้วยครับ
กูก็ตะวันส่งเดช ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถ้าไม่เกรงใจกำนันเรียกกำนันไปรับก็ไปนะ
เอาไปสิขาแตกมาโถ
เงินกูอะ
เงินอะไรของมึงไอ้แก้ว
มึงจ้างกู1,000อะ
ไอ้บ้ากูสมมุติ
อะไรนะ
สมมุติ
เอาอีตอแหล
ไอ้แก้วมึงกล้าด่ากูเหรอ
มึงไล่กูมึงโกงกูเหรอ
มึงว่าใครโกง
มึงเนี่ยแหละ
เออโกงแม่งเลย
มึงโกงกูไม่เป็นไรมึงกับกูเป็นศัตรูกันบ้านนี้บ้านใคร
บ้านกูสิโว้ย
บ้านมึงแต่หลังคากูเป็นคนมุงมึงเอาบ้านมึงออกไปทางหลังคากูตบหัวมึงแตกไอ้ก้อง
มึงมีปัญญาไปเอาไปเลย
ตกน้ำใคร
ผมหน้าบ้านกู
ตกน้ำบ้านมึงแต่น้ำกูเป็นคนตักน้ำมึงอย่าลืมนะมึงเอาตกมึงออกไปแต่ถ้าน้ำกูฉอกแม้แต่นิดนึงกูจะจับมึงทำเมียไอ้ก้อง
มือกูเริ่มเป็นกระทองแล้วโว้ย มึงมีปัญญาเอาตรงน้ำไปเอาไปเลย
มึงกับกูเป็นศัตรูกันนะตั้งแต่วันนี้ไม่เกิน7 วันกูจะเอาพวกขึ้นปล้นบ้านมึง
กูจะรอ